บตำบักกอมื้อใดแซ่บมื้อนั้น
มาเด้อพี่น้องเด้อกินตำส้มไลฟ์สดคุยกับลูกกับหลานไปพร้อม <laughs> เอาแบบสบายใจเลย <laughs> ตำส้มตำฝีมือลูกสาวมาเป็นถาดเลยจ้ะ ลวกเส้นหมี่พร้อมโอ้ยผักมาเพียบทั้งสะตอทั้งผักสะเดา ผักชะอมลูกสาวซื้อมาหวานเนี่ยล่ะ เอาเด้อแซ่บๆจ้ะกินนำกัน วันหยุดมีความสุขกับลูกสาว มาเด้อจิกเอ๋ย มาพี่น้องกินไปคุยไปจ้ะ เอาแบบสบายชิวๆไปเลย
มาเจอพยาบาล
เส้นหมี่
จ้า
นะ เป็นยัง
ขึ้นฮอดนะในปากที่คนอีกนี่
เออธันวาเจอกัน มาเด้อจ้ะเด้อ
มันยังที่ขึ้น ของเสนาอยู่ อันก็ยังมาขึ้นฮอดปาร์ตี้อีกนี่
ไปแล้วจ้ะ
ไปแล้ว แล้วมีธุระก็บ่ค่อยได้มาเราบ่ค่อยแวะดอก
สองงอกจ้ะ เริ่มเริ่มทุกคน
มีธุระมีธุระ เออมีแนวมีธุระยังสิมาวันนี้มาแล้วก็บ่อยู่โดนเป็นยี่บ้านนะ นอกจากอันที่อยู่โดนแต่ยังบ่มีปากเท่านั้นเนี่ยเขาจะได้อยู่แล้วก็ มักนางเฮียนคนเนาะ
ตักเอาไหม
เขาก็เป็นคนมักแฮง
ฮะ
คนโดนเป็นอยู่บ้าน
เป็นยังก็
แล้วมักนางเฮียนคนโดน
โอ้ คนหมวกบ่หลายเว้ย ได้กินยังละมื้อเนี่ยเธอ
มื้อนี้อีแม่ซื้อข้าวมันไก่อันให้ผู้ละกล่องนะว่ากินที่มองหันน่ะอีซื้ออีแม่ของอีแม่ พากินข้าวมันไก่ค่ะบางเที่ยงก็ไปกินตำบักกัวค่ะแล้วก็ป้าจึงแล้วก็ป้าจึงตำบักกัวสู้กิน ไปเอาน้องไว้บริเวณลูกก้าหมดมื้อ
ซื้อแต่มะกอยยังคือบ่ไปมะกอยอยู่นะเบิดบ่อยากอ่ะ
กับบอกตำบักกัวป้าจึงเราปลูกไว้ดิเราปลูกของป้าจึงปลูกไว้บักหลายตรงทั้งอันทั้งแผ่ทั้งที่เก่าฮอบอย่างน่ะ
โอ้โอ้
ทั้งที่เก่าฮอบอย่างบักหลายที่บักกัวแล้วก็เว้ยเป็นทั้งตำบักกัวกว่ามีอีแตกก็มากินน้ำซุมื้อได้ตำบักกัวอีแตกมากินน้ำซุมื้อมันก็มีหมูกินมานะโอ้ยเห็นตั้งแต่พักกันเห็นสมม่วงสมยังกินมื้อเนี่ย เราพระ ไปเพื่อว่าไปเฮียนนั่นน่ะบ่ได้ว่ามามือเปล่าเที่ยมื้อใดมื้อใดมีต้มน้ำไม้ก็ได้ต้มน้ำไม้มื้อใดมีผักก็ได้ผัก มื้อใดมีหมกน้ำไม้มีของก็ได้มา เออไปเอาน้องซะแล้วเราก็บอกว่าให้เราเอาว่าถ้าไปเฮียนเราเนี่ยบ่ได้ว่ามือเปล่ามือเปล่าแค่ เอานั่นเอานี่ให้กินไปหมด
โอ้ส้มตำฝีมือสาวแซ่บมากแซ่บเวอร์ <laughs> มาดุๆเด้อ เอาให้กินให้กินเนี่ย
มาดูดูเด้อ เพื่อนเขาคุยกันนะก็จืนนะอัน จืนอันเราพาชมอันวิวอันทะเลฝรั่งเศสงามงาม
มันก็เต็มเนี่ย
สวยมาก
จ้ะ
เมื่อใดล่ะ เมื่อใดล่ะ
เมื่อวันหยุดอาทิตย์ที่แล้วนี่เดียว ก็เลยนำมาตีกันเลย ได้พายางชม
แต่ว่าคันเบบี้ คันมันบ่มีงานอยู่บ้านเฮา มันเฮาก็หาได้มา ป้าอยู่ดีมีแฮง หาได้แล่นไปพุ้นนะ แม่น มันเฮ็ดจั่งใด๋ คันบ่ได้งานมั่นคงอยู่บ้าน คันบ่มีงานมั่นคง อันดีมั่นคงอยู่บ้านเฮาก็ย้านได้แล่นไปพุ้นหรอก แต่ว่าห่วงอย่างเดียวว่าอยากไปอยู่ แต่ห่วงแต่ยายฉลวย ลาวมีคนเบิ่ง ห่วงแต่ยายฉลวยผู้เดียว บ่มีลูกมีผัวสำบายผู้เดียว เขาสิไปแล้วบ่ยาก บ่ยากแต่ยายหมวยนี่นะ
ก็ธรรมดาละแม่ของ ดูแลไป
เนี่ย คนผู้เดียว
ป้าแล้วเฮ็ดหยังอยู่ล่ะ ไอ้ติ๊ก
คิดฮอดอยู่บ้าน มาเด้อเฒ่าเอ้ย ข้าว
อันไอ้ติ๊กนั่นนั่งอยู่หน้าบ้าน ป้านอนในเฮือน
อากาศร้อนบ่
บ่ฮ้อนปาน ฮ้อนเนี่ย บ่แม่นเอาฮ้อนอยู่ มันแดดแฮง ตอนกลางวันน่ะแดดแรง ใช่ แต่ก็มันก็บ่ทันได้ร้อน มันก็บ่ถึงว่าร้อนจัดดอก เพราะว่ามันฝนตกอยู่ มันก็สลับกัน มื้อฮ้อน มื้อฝนตก มื้อบ่ฝนบ่ตกจังซี้ มันก็อากาศก็บ่ฮ้อนหลาย
เอาแม่
หยัง โอ้ย ตักก๋วยเตี๋ยวอยู่
เขาไปเอาผักไป อันนี้แกก่อน เอามาผัด เอามาผัดให้แม่เธอกิน ผัดใส่ไข่ ผัดใส่ไข่ ใส่หมู ใส่หยังเบิดดีเบิดวะ
ไปเอา ตอนแรกว่าสิไปแล้ว บัดนี้อันเมื่อ อันหวานนี่ว่าสิไป บัดผู้ใดเพิ่นบอกหวานนี่ หวานนี่ล่ะ บัดนี้อันตอนแรกถูบ้านถูหยังเลยว่าเด้ บ้านถูบ้านถูหยังเลย บัดนี้แดดออกหลาย โอ๊ย แดดออกหลาย โอ๊ย อาบน้ำ อาบน้ำดีกว่า สนองฮ้อน ไม่นอนมันฮ้อนเลย อาบน้ำดีกว่า ไม่เปียกแล้ว ใส่ข้าวเดียว
จ้ะ
หยัง แม่ว่ามึงไปยังหัวอะไรซั่น บอกก็บ่ได้
ว่าก็บ่ได้ติ มาเด้อ หนึ่งล้านดวงตา แซ่บๆ กินข้าวอยู่บ้านกับลูกสาว ส้มตำฝีมือลูกสาวแซ่บเวอร์ ลวกเส้นหมี่ มาเด้อน้องหล่า น้องสาวหล่า คนสวยมาเด้อ ไปงานติมื้อเนี่ย
เอ้า เขาเว้ากันจังซี่เสียงออกบ่เนี่ย
เป็นหยังหรอก
บ่เป็นหยัง
พาเนี่ย
บ่เป็นหยัง ไลฟ์สด
เขาเว้ากันจังซี่เสียงเขาออก ฮะ
เสียงเขาบ่เป็นหยัง ไลฟ์สด
เพิ่นเขา ทางพุ่นเขาได้ยินเสียงดังบ่
ได้ยิน บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง มาเด้อ แซ่บๆ กันเด้อ เส้นหมี่ไวๆ เส้นยาวดีขนาด ลูกสาวข้ากินก๋วยเตี๋ยว มักไผมักมัน บ่สวัสดีพี่น้องเอฟซีเนี่ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้านะ ให้เดินไปเท่านั้น ไม่ได้ม่วน น้อยๆ ไปไลฟ์สดอยู่สวนบักพร้าว เออ สวนบักกันกอยอยู่นาเฮาพุ้นละ ตามสวน <laughs> ตำส้มแล้วไปกินอยู่ใต้ต้นบักกอเตี้ย <laughs> เอาบรรยากาศ มาเด้อน้อง น้องสาว ไปบ้านเฮาเด้อ ไปไลฟ์สดอยู่ทุ่งนาพุ้นละบัดนี้ เดือนธันวา คาดว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปตามเป้า ไลฟ์สดอยู่ใต้ต้นมะกอกนั้นได้บรรยากาศ สวัสดี เก็บผักขะเจ้าของกิน ผักขะเจ้าของก็มี อยู่ฝรั่งเศสแพง แต่แซ่บแซ่บเอื้อย กินน้ำเนี่ยจ้ะ มาเด้อนะ มาเด้อ มาเด้อ บ่ได้ไปงานติมื้อเนี่ย โอ้ย น้องสาวยายดอกไม้ คนเมืองร้อยเกิน บ้านน้องใหม่ละ คนเมืองร้อยเกิน
คนเมืองร้อยเกิน
เออ คนเมืองร้อยเกิน ขยันเด้ หืม
เบิ่งก่อนจ้ะ เบิ่งงาน เรื่องงานก่อน
มาไปบ้านเฮา
เอางานก่อน
ดีใจนำ
แม่นจ้ะ
เอื้อยเด้อ เด้อจ้า จังซี่จ้ะ กลับไปบ้านเฮาพุ้นละ เฒ่ามาแล้ว เมื่อยแล้ว นี่ลูกเขาหาให้ เอา เขาอยากหยอดให้กินไง เขาหยอดให้ ตามใจ พักค่ะ แม่ แม่ โอ้ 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 พักเบรกเดียว ดูรถผู้ใดที่อยู่ฝรั่งเศสอ่ะ <laughs> ได้โบกมือ โบกมือบายบายแล้ว บ่ไหว ไปหาใช้ความสุขชีวิตบ้านๆ เฮาดีกว่า บักกอกระเบิดตำกิน บ่มีหยังกินก็ตำบักกอกินต้วมๆ โลด <laughs> ผักบุ้งก็บ่อึด ผักคะ ดอกแค ผักกระเทียมแก่เบิดบ้านเฮา อยากหยังมีเบิด บ่ต้องซื้อกินยาก ลงทุนปลูกไปเบิดแล้ว มีแต่เก็บผลผลิตกินเฉยๆ เยี่ยม คนเฮาหยังมากมายแค่กิน แม่นบ่ อยู่ใดก็กินคือเก่า ฝรั่งเศสก็กินคือเก่า เมืองไทยก็กินคือเก่า บ่เห็นลื่นกัน บ่ แค่อิ่ม งานหลายบ่น้อง ครับ วานนี้เพิ่นแซ่บหลาย จัดไปสองถ้วยบักใหญ่ของลูกสาว กินแล้วนอน <laughs> กินแล้วพากันแม่นอนเบิ่งอันหนังตี 2 แม่จิ
ฮะ
เบิ่งละครหนังอันไทยจนว่าตี 2 ค่อยพากันขึ้นไปอาบน้ำนอนเมื่อคืนนี่
เหงื่อแตก
คักนะ
หนังเรื่องอีหยัง
โอ้ย หนังเก่า หนังเขาฉายมาแต่โดนแล้วล่ะ เพิ่นหังบ่ได้เบิ่ง เพิ่นได้เบิ่งย้อนหลัง หนังเรื่องนั้น
หนังอัน พวกนางพากำลังจบ พวกนางพากำลังติดเรื่องอันผ้าแดงนางไอว่าเนี่ย มื้อฮื้อก็จบแล้วเนี่ย มื้อฮื้อก็จบ
เอาติ โอ้ เดี๋ยวจะขอเบิ่งซั่นน่ะ
ช่องนั้นน่ะ
ผู้ใดแสดงอ่ะ
ช่วง 1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะคะ
ผู้ใดแสดง
ช่วง 1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะคะ จันทร์ถึงพฤหัส มาเล่นเนี่ย วันพฤหัสนี้จบแล้วค่ะ พรุ่งนี้น่ะ มื้ออวสานแล้ว
เดี๋ยวจะเข้าเบิ่งซั่น
เบิ่งหนัง
อันสงครามหมอลำให้สิเป็นตาม่วนมาเนี่ย เรื่องต่อไปให้สิเป็นตาม่วนสงครามหมอลำอ่ะ
เจ้า
ม่วน
นักร้องอะ หมอลำน่ะจ้ะ เห็นอยู่ในเฟซบุ๊ก
เอาละพี่น้อง แซ่บๆ กันมีได้อจ้ะเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งคือดอกพอได้ม่วน <laughs> ไปแล้ว เลิกเว้ากับลูกกับหลาน ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจากพี่น้องจ้ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเด้อจ้ะเด้อ ช่องน้อยๆ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย แซ่บๆ